สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เรามีเกม Minecraft เมื่อมีอาวุธแบบใหม่ๆที่ทั้งโหดแล้วก็แรงแต่จะมีอาวุธอะไรกันบ้าง ถ้างั้นไปลองกันเลยจ้า นี่เลย ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเรามาดูท่าทางแอนิเมชันกันก่อนดีกว่านะ
เพราะว่าใน mod เนี่ยเขามีแอนิเมชันดึงๆให้ด้วย
ถูกต้องแล้ว และนี่ก็คืออาวุธทั้งหมดค่ะที่เราคัดเลือกออกมาเนาะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราคัดเลือกมาแค่บางอาวุธที่เราชอบนะ
เฉพาะที่มันเจ๋งๆเนาะ
เฮ้ยดูดิ ชุดเกราะเนี่ยเป็นชุดเกราะ rainbow เลยอะ
โอ้โหทำไมของอ้อมมันลายพ้อยขนาดนั้นล่ะ
<laughs> ดูเขาดิ เขายังเป็นเขา rainbow เลยเคยเห็นเปล่า
ของพี่เคนไม่ใช่เกาะซามูไร
<laughs> เฮ้ยดูท่าวิ่งดินี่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  <laughs> เอ้ยท่าวิ่งอย่างเท่อะดูดิ
ทำแบบนารุโตะ
คือ mod นี้นะคะ ถ้าแบบเราใส่อาวุธเข้าไปนะคะ มันก็จะมีท่าแอนิเมชันนะคะ ในการเคลื่อนไหวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่าวิ่งท่ากระโดดนะคะ หรือแม้แต่ใช้อาวุธฟันนะคะ มันก็จะมีท่าแอนิเมชันค่ะ ดาบแรกที่เราจะมาลองกันนี้ก็คือดาบ rainbow ค่ะ
เขาบอกเลยนะว่าอันนี้เจ๋งระเบิดระเบ้อมากเลย
เข้ากับชุดเกราะ costume เขามากเลยอะ
โอ้โหระเบิดระเบ้อจริงๆเลย <laughs> เป็นรูเลย
นอกจากจะมีเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย ยังมีความรุนแรงด้วยนะ ทั้งโหดทั้งโกงไงล่ะ
โอ้ มีสายรุ้งด้วยดูซิ
เฮ้ยดูท่าดิ มันตีลังกาฟันได้ด้วยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
โอ้ฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมว
โอ้โหโหพี่เคน เฮ้ยมันควงสว่านได้ด้วย
เอาเฮ้ยตายเลย
ว่ามันมี damage รุนแรงก็จริงนะ แต่เราก็อาจจะโดน damage เองก็ได้นะ เฮ้ยเป็นสี rainbow อะ
นี่เลยอาราเบเจอร์ไปลองดูดิ
อย่างกับภูไฟอ่ะ
แต่อันนี้ต้องขอครีเอทีฟนะไม่งั้นคนใช้ตายด้วยนะ
ดูดิ เอฟเฟกต์มันแตกออกมาเนี่ยเป็นลาย rainbow เลยนะ อย่างสวยอ่ะ
ไม่งั้นมันจะรุนแรงเกินไปนะอันนี้
โอ้ยอย่างเท่อะดูดิ
เนี่ยไปอีกเอาไปอีกเยอะ
เอาอีกเหรอเฮ้ยต้องลองดูเฮ้ยอะ
นี่เลยแบบจัดหนักจัดเต็ม
เฮ้ยอะ เฮ้ยนี่เรามา test ดาบอ่ะเนี่ยอุ้ยดูดิ damage แบบรุนแรงน่าดูเลยอ่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นคาถาของ Wither นะคะ หรือว่า Wither Staff เนาะ คือหน้าตาของคาถาก็จะเป็นประมาณนี้นะ แบบวิ่งวิ่งนะคะ แล้วก็มีหัวแบบคล้ายๆหัว Wither อยู่ข้างในอะนะ แต่ว่าดูไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่อะเนาะ มันจะต้องยิงเอฟเฟกต์ออกมา เฮ้ยอะไม่เห็นเปล่ามีหัว Wither มาด้วยอะ
โอ้โหยิงทีหลายหัวด้วยเนี่ยฟริ้วฟริ้วฟริ้ว
ออกมาทีนึงเนี่ยหลายหัวเลยนะไอ้พี่เคนเขาจะลองยิงดูนะ
โอ้ ยิงทีระเบิดตุ้มๆเลย
โอ้นี่พี่เคน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโดนยิงพี่เคนเดี๋ยว
ออกมาทีนึงนี่ห้าหัวได้นะเนี่ย ถ้าเท่าที่นับได้นะ
สุดยอด
เฮ้ยแต่ว่า damage ก็รุนแรงใช้ได้นะถึงกับพื้นพังกันเลยนะเนี่ย
แล้วซอมบี้พิกไป ไหนลองดูดิ
เฮ้ยอะเฮ้ยอะไอ้ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
โอ้โหกระจายเลย
อู้ หู ดูดิ zombie pig ยังอยู่ไม่ไหวเลยอะเฮ้ยพี่เคนก็จะรอดไหมเนี่ยดูดิ
ไม่น่ารอดนะดูพื้นเนี่ย
พื้นไปละ
พื้นแหว่งหมดเลย
พื้นระเบิดระเบ้อไปหมดละ
พื้นพังไม่เหลือเลย
พื้นแหกหมดละ
เขาตั้งชื่อว่ามดดาบแหกพื้น
เขาบอกว่าพื้นเนี่ยเอาไม่อยู่นะ พื้นพังหมดเลยอะ
กว่ามันจะตายนะพื้นไปหมดนะ
เราก็ไปด้วย แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น Shulker Sword ค่ะ ก็จะเป็นดาบของ Shulker Box กันเนาะ ซึ่งมันเนี่ยหน้าตาเนี่ยก็จะแบบคล้ายๆกับมีกล่อง Shulker Box นะคะ อยู่บนสันดาบด้วยนะ
โอ้โห
นี่ดูเอฟเฟกต์ในการฟันสักก่อน
ยิงทีตุ้มตุ้มตุ้มตามเลย
โอ้ยยิงมาเป็นสายเห็นปะ
โอ้อย่างนี้โดนแน่นอนเลย
โอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วย
เอาไปแล้วลาก่อย
อ้าวให้ อ๋อมันติดลอย แล้วพอมันหมด buff ไปมันก็จะตกลงมาที่พื้นใช่ไหมก็จะโดน damage ในการกระแทกพื้นน่ะเนาะ
มามาไหนลองดูซิจะลายขนาดไหนกันนะนี่ creeper ยักษ์
เอา creeper เลยใช่เปล่า
ดูดิเขาพก ที เอ็น ที มาด้วยนะ
เฮ้ยมันลอยมันลอย
ลอยแล้ว <laughs> ตุ๊ปองตุ๊ปองตุ๊ปอง
เฮ้ย creeper มันลอยแล้ว เฮ้ยดูดิมันมีกลุ่มควันด้วยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องตกลงมาแน่เลยอ่ะ
เอาสูงๆเลยอ้ำส่งกันไปสูงๆเลยลงมาทีเดียวจะได้ตายนะ
เฮ้ยนี่ก็สูงอยู่นะ
เอาอีกเอาอีก
ลองดูก่อนเป้าลองดูก่อนเป้า
มาแล้วมาแล้วเอาล่วงแล้วโอ้โห
เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วโอ้จัดไปหนึ่ง
ตายกลางอากาศเลยทีเดียว
จัดไปหนึ่งดอก
ว้ายังโหด
ดูดิมันเป็น mutant creeper พอเรามันตายมันก็จะ drop เป็น ที เอ็น ที มาให้เราด้วยนะ
โอ้แปลกจังเลยเนาะ
เฮ้ยแต่มันโหดอยู่นะเรามาดูอันต่อไปดีกว่าก็คือ Fire Sword ค่ะก็คือดาบไฟอะเนาะซึ่งดาบไฟนะคะมันก็จะมี skin แบบเหมือนไฟอะนะลุกๆแบบนี้นะ
มันก็แค่ไฟให้มาไหนลองดิไม่เห็นมีไฟเลยอ่ะ
คล้ายๆกับเปลวเพลิงอะเนาะ
ไหนอ่ะโอ้ไฟมอดหมดแล้ว
นี่ มันต้องเล็งที่ม็อบด้วย
ไหนไหนลองดิ
นี่มีท่าฟันด้วยเห็นเปล่าเฮ้ยอะ
นี่แน่โอ้โห
โอ้
ตายแล้ว
เฮ้ยพี่เคนเพลิงพิฆาตปะเนี่ยดูดิ
สุดยอด
โอ้โหเพลิงมันเยอะไปเปล่า
คนใช้จะไม่รอดแล้วนะ
พื้นมันก็พังไว้นะเดี๋ยวลองกับเจ้าหมูดิไอ้ยา
โอ้โหสุกเลยทีเดียว
<laughs> เฮ้ยพี่เคนดูดิเปลวเพลิงมันกระจายหมดเลยกระจงกระจายหมดเลย
นี่ลองเป็นโจรเป็นหมู่คณะ
ไม่นะโอ้โห
โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทันที่พี่เคนออกไปเลยโอ้โห
แบบว่าจะเรียกว่าอาวุธเทพนี่ก็เกือบจะได้นะ
ระเบิดที่เป็นโดมเลยเนี่ยเอาไปเยอะๆเอาเยอะๆมากๆเลยรอบนี้
เอาจอนมาเยอะๆบึ้
โอ้
ม
โหกระจายกลุ่น
ให้ไม่เหลืออะไรดูดิ
<laughs> ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์
เฮ้ยอีกรอบนึงอุ้ยดูดิพี่เคนหอยย่างสุกเลยอ่ะวิ damage มันรุนแรงนะเนี่ย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วแบบนี้
ประกายไฟมันก็สวยด้วยนะเนี่ยดูดิ
โหดเกิน
แล้วก็ต่อไปค่ะก็คือ Sky Sword ค่ะอันนี้นะคะถ้าทางฟันออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีเกาะลอยฟ้าเกิดขึ้นมาเนาะเนี่ยดูดิเอ้ยอันนี้มันจะเกรียนนะ
อ้าวเฮ้ย <laughs> อ๋อเขาฟันแล้วออกมาเป็นเกาะใหม่เหรอ
<laughs> เฮ้ยดาบนี้มันเกรียนนะเนี่ยดูดิ
ว้าวเป็นอย่างนี้เองสร้างเป็นเกาะลอยฟ้า
ฟันออกมาก็กลายเป็นเกาะลอยฟ้าเลยอ่ะ
แทนเดี๋ยวพี่เคนลองใหม่พี่เคนเป็นครีเอทีฟนะนี่เลยบินฟันกับอากาศนี่ spawn เกาะกับอากาศเลยชะคึบ
เออเออมันเหมือนกับว่ามันขุดเมืองไปด้วยป่ะพี่เคนดูดิ
นี่แน่ นี่เลยนี่ระเบิดข้าวไปด้วยนะชะคึบชะคึบ
เอ้ยแต่ว่าถ้ามัน spawn ที่พื้นน่ะพื้นหายเลยนะเห็นเปล่า
หน้าเดี๋ยวโอ้ยสูงจุง
<laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็น Magic Staff ค่ะอันเนี้ยมันน่าจะ random เวทมนต์ออกมาให้เรานะคะก็คือจะมีหลายๆธาตุนะคะไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนาะหรือแบบจะเป็นพิษก็ได้นะคะเราต้องมาลองดูดีกว่านะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระทานี้มันโกงปะเนี่ย
ชะคึบชะคึบชะคึบ อุ้ยมีหลายอย่างเลยเหรอ
ดูดิ ใช่มีหลายเวทอะ
ไหนลองดูดิ
แบบจะเป็นเวทธรรมชาติเนี่ยเวทไฟเนี้ยเนี้ย
เฮ้ยมีสายล่วงลงมาด้วย
เฮ้ยเสกไฟได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันต้องมีน้ำแข็งด้วยดิ
อ้าวเฮ้ยดูดิมันมีตัวลอยด้วยนะเห็นว่าอุ้ยมีฟ้าผ่าด้วยอ้าวลอยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเสกให้ลอยได้
<laughs> ไหลเวทที่จุงเบย
เฮ้ย งั้นต้องมีเวทน้ำปะเนี่ย
อุ้ยฟ้าผ่าก็มา
อ๋อมีฟ้าผ่าด้วย เฮ้ยตัวนั้นตัวนั้นเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็ง
เฮ้ยน้ำแข็งก็มีว้าเจ๋งจุงหลายอย่างจัง
อ๋อมันเสกน้ำแข็งอัดบล็อกได้
โอ้น้ำละลายอะ
พวกนั้นก็โดนแช่แข็งกันไปเลยนะ
มันเอาเป็นสุ่มๆเลยนะ
เออมันสวยดีเนาะดูดิ
ว้าลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่อง
<laughs> เฮ้ย damage รุนแรงนะเนี่ย
ไม่ใช่คนโดนก็งงนะคนใช้ก็งงนะ
แต่ว่ามันจะออกแนวแบบเวทมนต์ magic อะเนาะนี่พี่เคนน้ำแข็งละลายแล้วเห็นเปล่า แล้วก็มาดูอันต่อไปดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็น staff อุกกาบาตนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเวลาเราฟันออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีลูกอุกกาบาตเนี่ยตกลงมาที่พื้นนะคะ เอาละพี่เคนเขาจะลองฟันดูนะ
ไหนอุกกาบาตอ่ะ
แล้วนี่มันต้องเล็งที่ม็อบด้วย
นู่นไงตรงนู้นมีวัว
เอาลองกับน้องวัวแล้วกันเอ้ยอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
นี่ไง
ตกมาจากฟ้าเลย
มีลูกอุกกาบาตตกมาแต่ว่ามันตกลงมาเร็วมากเลยอ่ะ
โหดเกิน
ตกลงมาหลายลูกเลยนะเนี่ย ดูดิ พื้นไหม้ไปเลย ถ้ามีบ้านกับหมู่บ้านแหกไปเลย
ดีเลยอัดโจรไปเยอะๆไหนลองดูสิ
เอาลองดูดิ บึ้มบึ้มซึมซึมซึมโอ
โอ้โห กลางหัวเลยเขาเรียกว่าต้กกลางกระบาล
อันนี้เขาบอกว่าตายไม่ทันรู้ตัว
<laughs> เราก็จะตายด้วยเลย
เออเฮอตัวเย่ มาดูอันต่อไปดีกว่าค่ะ มันก็จะเป็นหนังสือเวทน้ำนะคะ ก็คือมันจะเสกน้ำได้เนาะ
เอาไว้ทำไงอ่ะ
อ่ะ เอาไว้เสกน้ำไง
ไหนลองดูนี่มันเจ๋งยังไงอ้อม
เนี่ยเนี่ยมาดูดิ เสกทีนึงน้ำท่วมเลยอ่ะ เนี่ยเห็นปะ
โอ้โหเบลเลอร์เลยโอ้โห
เอาไว้แบบว่าถ้าเราเจอลาวานะ หรือว่าเจอไฟไหม้อะนะ เราก็เสกน้ำนี้ได้เลยอะนะ
สุดยอด
อ๋อดูดิ เฮ้ยมันเสกทีนึงน้ำท่วมทุ่งเลยอ่ะ มันเยอะเกินไปปะเนี่ย
เยอะกว่าถังน้ำสิบเท่าเลยเนี่ย
แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นดาบ Gravity ค่ะ คืออันนี้มันน่าจะเป็นดาบที่แบบคล้ายๆกับดาบแบบลอยได้ปะ
เป็นยังไงอะกาวิตี้อะ
นี่ไงเดี๋ยวจะลองฟันให้ดูนี่ไงพี่เคน
ทำให้ไร้แรงโน้มถ่วงเหรอ
เห็นปะมีควันด้วยอ่ะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
มันมีควันออกมานี่ไง
มีแสงจิ้วๆด้วย
เนี่ยมันมีประกายด้วยนะ
อ้าวเฮ้ยตายแล้วอ้าช่วยพี่เคนด้ว
อ๋อ
ย
มันจะติดลอยโห
นี่ครีเอทีฟมะเนี่ยยังลอยเลยเหรอโอ้โหลงแล้วโอ้โหโอ้ยนึกว่าตายไหมล่ะ
โอ้ไปสูงอะเนี่ย ถ้าไม่มี slow falling ก็ตกลงมาตายนะ ถ้าเกิดพวกม็อบโดนเนี่ย ไม่น่าจะรอดนะ
ไหนลองดูสิ
ลองดูดิกับลาเวเตอร์เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยแล้ว
ลอยแล้วเลี้ยวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราวัวกระทิงมันตกลงมานะอ๋อ
เอาพี่เคนไปทำไม ไม่ใช่แกงล็อกเก็ตนะจะลอยไปทำไมเนี่ย
ล็อกขอบฟ้าเลย <laughs> เอ้ย เลือดมันเยอะจะวัวกระทิงอ่ะมันต้องสักสองสามรอบละมั้งเฮ้ย
ไปอีกรอบแล้ว
มันจะตกลงมาอีกรอบนึงแล้ว
เป็นไงบ้างข้างบนสวยไหม
เอ้ย คือ โอ้โห มันตายพี่เคน
เอาปีกเอาปีกเว้ยอันนี้สนุกเอาเฮ้ยเดี๋ยว
ลองกระโจนดิเฮ้ย ลอยเป็นหมูได้ด้วย
ไปเลย พี่เคนก็ไปด้วย
เฮ้ย นี่มันโกงอ่ะ ดูดิ
ใจเย็นก่อน
ไม่ทันได้สู้อ่ะ ลอยแล้วก็ตกลงมา
โอ้โห
ไม่ต้องเหนื่อยแรง ไม่ต้องเปลืองแรงเลยนะ
โอ้อันนี้มัน
ทุนแรงไปเยอะเลยอ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น Lucky Block Staff นะคะ คล้ายๆกับคาถานี้นะคะ มันก็จะมีเครื่องหมายลักษณะ skin เหมือนกับ question mark เนาะ ซึ่งมันเนี่ยสามารถที่จะเสก Lucky Block ได้ค่ะเราจะลองเสก Lucky Block ดูนะ กล่องสุ่มกล่องสุ่มมาพี่เคมาลองดู
อุ้ยออกมาแล้ว
นี่ ทีนึงได้หลายกล่องเลยนะ
มีแอนิเมชันกระดึงกระดึงด้วยเหรอ
ไอ้ต้องเปิดกล่อง
ไหนลองเปิดดูดิ
บางทีก็แบบตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ
อ้าวเฮ้ยเกลืออ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
บางทีมันก็เกลือ แต่ว่าบางทีมันก็แบบว่า lucky นะ
อ้าวเฮ้ยไม่เกลือละอ้อมอันนี้เค็มละ เค็มเป็ดเลย
ไอ้ต้องเสกเยอะๆ จะได้ random ของมาเยอะๆโอ้ย
อุ้ยดูดิมันเป็นชุดเกราะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเจ้า Wither นี่กัน
โอ้นี่เจ๋งเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าไปแล้ว
เฮ้ย ดูดิ มันได้ของดีเอา
เดี๋ยวส่งไปทำไม
เฮ้ยได้ชุดเกราะ enchant นี่แหละได้ของดีได้ของดี
ว้าเจ๋งว่ะล่ะไหนลองดี
ได้แร่บ้างเปล่า
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
เผื่อจะได้พงได้เพชรบ้างนะ
เปิดให้หมดเลยนี่ไงโชเดโชเดโชเด
เอาเปิดให้หมดดิ
อุ้ยเอามาดูดินี่มีแร่เป็นบล็อกเลยอ่ะ
อ๋อพี่เคนโชคดีอ่ะ
ว้า
ได้บล็อกแร่เพชรด้วยแหละ
คุ้มมะเนี่ยอ้าวมีลามาเฉยเลย
<laughs> มาถึงอันต่อไปดีกว่าค่ะคอนมโยเนียนะคะคืออันเนี้ยมันคล้ายๆกับแบบเสกสายฟ้าได้เปล่าอ่ะ
นี่มันค้อนทอนี่นะ
เฮ้ยทำไมมันแบนตะแต่อย่างเงี้ย
อุ้ยดูดิมี buff ด้วยโอ้โหปุงปังปัง
อ๋อฟ้าผ่าฟ้าผ่า
มี buff กระโดดสูงกับวิ่งเร็วด้วยนะเนี่ย
มันจะมี buff speed กระโดดสูงแล้วก็หัวใจให้เราด้วยนะคะ
ว้าเจ๋งจุง
เขาโดนฟ้าผ่าเขาทำไม่เป็นเลยเลยอ่ะดูดิ
เดี๋ยวลองดูซิต้องเสกมันเยอะๆ
แต่ว่ามีโอกาสที่ชุดเกราะจะพังได้อะนะไอ้ดูท่ากันดูท่ากันหมุนติ้วหมุนติ้วเห็นเปล่าเห็นเปล่า
แล้วมันท่าอะไรนะอ้อม <laughs> น่าเกลียดจุงเบอร์นี่เอาแกะไปแกะยักษ์
<laughs> อ๋อทำไมแก่ยักษ์อ่ะ
แกะมิวแทนไงโอ้โห
อ๋อ มี power jump ด้วย
อุ้ยอะไรเนี่ยสุดยอด
เฮ้ย power jump ให้เราด้วยพี่เคนเห็นเปล่า
ว้ากระโดดสูงจุง
ไอ้แล้วมี slow falling ให้ด้วยนะอุ้ยยังโกงอีกแล้วอ่ะรุนแรงรุนแรงไอ้อันนี้เทพอ่ะนี่เขาชอบอันเนี้ย
ไหนลองลาไปเจอใหม่ดิ
ลองกับวัวกระทิงดิเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ยตายแล้วแป๊บเดียวเลยอ่ะใช่
กระจาย โอ้ทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้โหดเกิน
เฮ้ยเป็นสายฟ้านี่นะมันก็ต้องโหดดีแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น ที เอ็น ที Star ค่ะคล้ายๆกับดาวกระจายอะเนาะนี่แต่ว่าเป็นดาวกระจายที่ติด ที เอ็น ที ไว้ด้วยนะ
โอ้โหพอเลยนะอ้อมอันนี้อ้อมเลิกถือนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมาบึ้มใส่พี่เคนนะมาไหนลองเสกดี
มาลองนี้เล็งที่พี่เคนก่อนนะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว <laughs> เกรงใจนะไม่ต้องมาเลงก็ได้นะ
จะเล็งแป๊บเล็งแป๊บ <laughs> เอาไม่ให้เล็งพี่เคนเล็งใครอีวอเกอร์เหรอ
นี่เลยอีวอเกอร์ไปเยอะโอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ
อุ้ย ทีเดียวร่วงเลยอ่ะ
ว้า
เฮ้ยมันจะโหดไปไหนเนี่ย
ยังไม่ทันเดินเลยเนี่ยเอาไปอีกเอาไปอีก
คือยังไม่ทันสู้เลยอ่ะ
โอ้โห
แต่ว่าตัวเราก็บาดเจ็บเหมือนกันนะเห็นเปล่า
ล้มเป็นโดมิโนเลยนะ
โอ้พี่เคนมันโกงเกินไปปะเนี่ยดูดิอุ้ยอย่างนี้ใครจะเล่นด้วยเนี่ยมี ทีเอ็นที
น่าดิพี่เคนก็ว่างั้นแหละ
ด้วยเนี่ย ของเครื่องนี่หายหมดแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะจะเป็น Steel Danger ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นมีดสั้นเนาะ
อุ้ยมันของนินจานี่ไงนี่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 
นี่มันปามีดได้ด้วยปามีดสั้นใช่แล้วก็สามารถล่องหนได้ค่ะ
อุ้ยวินวอล์กด้วยล่ะ นี่เลยแค่สมก็เป็นนารุโตะหน่อย
นี่ล่องหนมาแล้ว นี่แล้วก็เฉือนพี่เคนข้างหลังเลย
ไม่เห็นเลย <laughs> เห็นอาวุธเต็มเต็มตาเลย
ตุยหลังตุยหลัง
เหมือนจะไม่เห็นเลยนะ
<laughs>
มามามาหากันต้องเสกเพิ่ม
ลองดูเปล่าไอ้แต่ว่าพวกวัวกระทิงก็เห็นเราอยู่แล้วแหละ นี่ท่าปามีดสั้นอู้
ตายยังไงอะเอ้ามันมันเคว้งคว้างนะ
แต่ไอ้ปลาไปหลายอันเนี่ยกว่ามันจะตายเนี่ย
<laughs> น่าเนี่ย
damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่สำหรับอันเนี้ยนะ เออเออเออ
นี่แหละเอาหมูไปเยอะๆ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะไปเปล่าเฮ้ยโอ้โห
จะรอดว่าจะรอดว่าดูซิ
มันก็แรงกันนะเฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ว้าวอุ้ยแรงกันนะเนี่ย
เฮ้ยร่วงกาวเลยดูดิ
เออพี่เคนว่าแต่ทำมานะฮะอันนี้น่าใช้สุดแล้ว <laughs> คนใช้ไม่ตายนะ
ต่อไปนะคะจะเป็น Mountain Sword ค่ะ อันเนี้ยฟันออกมาแล้วแบบได้ภูเขาออกมาลูกเล็กๆลูกนึงเลยนะ
โอ้โห อะไรเนี่ย
<laughs> นี่มีผลกับ player เท่านั้นนะ
เพื่ออะไรเนี่ย
อ้าว เวลาจะขึ้นที่สูงไง เนี่ยเห็นเปล่า
ว้าวเดี๋ยวลองใหม่ดิลองใหม่ดิ
สร้างภูเขาให้กับตัวเองเลยนะ
อาเชิญคือโอ้มาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วยาฮู
นี่ดาบมันเกรียนปะล่ะ
งั้นเดี๋ยวลองกับม็อบที่จะเป็นยังไงนะ
เขาว่ามันเกรียนอยู่นะ
น่าดิพี่เคนก็ว่างั้นแหละ
ไม่น่าจะมีผลกับม็อบปะน่าจะมีผลกับ player ด้วยกันประมาณนี้
เอาไว้หนีไง สมมุติว่ามันจวนตัวนะแล้วก็ฟันทีเดียวหนีเลยขึ้นฟ้า
เอาเดี๋ยวจะไปไหนต่อ
อยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> มันก็จะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละไปไหนต่อไม่ได้แต่ว่าถ้ามีธนูแล้วก็ได้เปรียบนะ
มาเดี๋ยวลองดูดิ
ถ้าธนูยิงเข้าแล้วก็อยู่บนที่สูงแล้วก็ยิงรัวๆเลยนะ
ไปแล้
ไว้ยังไงล่ะ
วนั่นไง
<laughs>
ไม่มีประโยชน์จริงๆด้วย
มีดิพี่เคนเนี่ยหลบขึ้นที่สูงไงแล้วก็เอาแบบเอาธนูยิงมันไง
<laughs> เอาไว้หนี creeper นะ ซะงั้นน่ะ
เอ้ยแต่ว่าต้องระวังด้วยนะตกลงไปนี่ล่ะตายได้นะ
อาจจะตายตอนลงนี่แหละ
เพราะว่ามันก็สูงหลายบล็อกเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Ender Sword ค่ะมันน่าจะแบบฟันแล้ววาร์ปหรือเปล่าอ่ะมาลองดูกันดีกว่าเนาะ
ชะคึบชะคึบ
นี่ นี่ดูท่าฟันดูท่าฟันมีชวิงชวิงเลยนะกระชิงกระชิง
ไหนยังไม่เห็นมีใคร warp เลยแต่มีเสียงเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะ
กระชิงกระชิงมาลองดิโอ้โหเอาซอมบี้ mutant เหรอ
โอ้มันลอยๆเหรอ
อ๋อพอฟันแล้วมันติดลอยแล้วมันกระแทกพื้นน่ะเหรอ
อ๋อแต่ลอยต่ำๆนะ
ลอยต่ำๆแต่ว่าก็โดน
เฮ้ย
damage นะ
อ๋อดูดิของมันลอยด้วยเห็นว่าดูแครอทดิ
ขนาดของมันยังลอยเลยคิดดูดิ
ลอยกันหมดเลยแครอทแครอท
<laughs> เอ้ยไม่โดนหรอกเอ้ยตีไม่โดนหรอก
โอ้ดาบนี้น่ารักกันดูดิดึงๆเลย
ดูดิ ของมันยังลอยเลยอ่ะเฮ้ยทำไมฟันของแล้วของมันลอยได้ด้วยหรอดูดิ
ดูดิขนาดวันตายยังกระดึงกระดึงเลยนะ
ดูดิ ดูดิ <laughs> มันฟันของลอยได้ด้วยอ่ะ
ว้า
เพิ่มแปลกเนาะ <laughs> พี่ลึกกึกกืออ่ะดูดิ <laughs> เหมือนมันดูดของขึ้นข้างบนแล้วตกมากระแทกพื้นได้อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น Rocket Sword ค่ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
นี่ Rocket Launcher
ลอยเลย เอาแล้วเอาตกลงไม่เป็นไรเหรอ
อันนี้มันเหมือนคล้ายๆกับบึ้มรอบตัวมีเกราะป้องกันไง
ว้า
เนี่ยเห็นปะระเบิดรอบตัวแล้วมีเกราะป้องกันเลือดไม่ลดอ่ะ
มีหน้ามันถึงชื่อดาบ rocket นะเพราะมันจะยิงตัวเองออกไปใช่ไหม
ใช่คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ามันทำได้รัวๆนะ
ไหนลองดูซิ
ทำได้แบบ continue ต่อเนื่องเลยนะ
เอาหมูไปเยอะๆเลย
ตีมาเลย
โอ้โหลอยเลย
โอ้ยลอยมาด้วยกันเลยเฮ้ย
ไปละลอยแล้ว ลอยไปด้วยกันหมดเลย
เฮ้ยแต่พวกนั้นไม่มีเกราะป้องกัน
น้องหมูงงเลย ทำไมขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้
อามัวบอกทำไมแบบใช้ขวานฟันเฉาะไม่โดนสักทีเนี่ย
ตายกันกลางอากาศเลยทีเดียว
เงี้ยล่ะเงี้ยล่ะเฮ้ยแต่พื้นพังอยู่นะเฮ้ยรู้สึกมันจะได้รัวๆนะแบบได้ต่อเนื่องอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เคนลอยด้วยแล้ว
ต้องระวังนะ player ด้วยกันก็จะโดนนะแต่ว่าตัวเราไม่เป็นอะไรถ้าแบบเอาแบบรัวๆจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนี่เอากระทิงเหรอ
นี่แหละเราไปแจ้งไปรัวๆนะ
ไม่เงี้ยล่ะ launcher แบบ
เอาเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
launcher รัวๆ
เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวแล้วบ๊อบมันจะถึงพื้นไหมเนี่ย
<laughs> น่าจะถึงอยู่นะ
ไปแล้วละก่อย
เอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไม่น่าถึงนะเนี่ย
เอ้ยกรอบป้องกันบ๊อบมันจะหมดเฮ้ยลงก่อนเฮ้ยอ๋อมีสลัฟฟิงเหรอเอ้ยคือดีอ่ะดูดี
นึกว่าจะตายซะแล้วไหมล่ะ
เฮ้ย มันทั้งโหดทั้งเมพทั้งโกงเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นหุ่นยนต์นะคะ Hulkbuster นี่เจ้า Hulkbuster ซึ่งเราเนี่ยเอาเข้าไปขี่ได้จริงๆนะ แล้วก็บังคับมันเดินได้นะ
มันของไอรอนแมนเลยนะเนี่ย
ใช่ มันมีเอฟเฟกต์กันนะ พี่เคนลองดูดิมีเอฟเฟกต์นะ
ที่เขาไว้ต่อยกับเจ้าฮักไง
นี่ไง
โอ้โหบินได้ด้วย
ห่อได้ห่อได้นี่มีไอ้พ่นด้วยนะ
วู ยังเจ๋งอ่ะนี่ต่อยเลยต่อยเลย
อ๋อ ต่อยได้ด้วย ลองต่อยดิ
นี่กระโดดเหยียบไปด้วย
อ๋อ
นี่นี่นะเฮ้ยอะนี่
ย่อขาได้
superhero landing
ไม่ <laughs> แล้วบินได้ด้วยมีไอพ่นด้วยนะ
ว้าอย่างเท่อะ
ลองบินดิ ลองบินดิ
นี่ช้าดิอยากขี่บ้างอะดิโอ้อย่างมันน่ะ
เอาเลยเขามีแล้ว ไม่มีคนละตัวแล้ว
นี่แน่ superhero landing
เนี่ยล่ะอย่างเท่ล่ะโอ้
ยาฮูบินมาแล้วปุ้ม
นี่มีไอพ่นด้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
เดี๋ยวเชื้อเพลิงหมด <laughs> แต่เขาลองดูมั่งดิเอ้ยแต่ว่าถ้าเราขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs> แบตหมดนะตัวใหญ่เกิน
เราจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะ
น่าเดี๋ยวพี่เคนก็ว่างกันแหละ
<laughs> นี่หุยดูดิเฮ้ยมันบิน
ไปแล้ว
บินได้เหมือนหุ่นยนต์อันนั้นจริงๆเลยอะดูดิ
ไหนลองเสกดิ
<laughs>
นี่เลยเอาหมูไปเยอะๆดูซิจะไหวเปล่าตัวนี้มันตีแรงมันจะบอกให้
เอาหมูอีกแล้วเหรอ ลองดูดิ โอ้โหต่อยไม่ยั้งโอ้โห
โอ้โห อุ้ยโจมตีรอบตัวโอ้โหกระจาย
โอ้โห ฮัสแมทพื้นตีนะตีนะเงี้ยล่ะคว่ำเลย
โอ้ต่อยไม่กี่ทีก็ตายเลยเหรอเนี่ย
ใช่แองแมงไปหมดแล้ว
โอ้ยนี่ก็โหดเกิน
หุ่นยนต์นี้ก็โกงเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยขอบอกว่าอาวุธมันเมพจริงๆทุกอย่างเลยนะก็โอเคค่ะวันนี้แล้วก็รีวิว mod อาวุธแบบแปลกๆแบบใหม่ๆไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ mod อาวุธแบบน่ารักๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย